สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัว แม่ตัวนี้นะครับ อ่า งัวแม่ตัวนี้เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หย่านมขายแยกลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีอาการเป็นสัดนะครับ แล้วก็ผสมมาแล้วหลายเทื่อนะครับ ผสมมาแล้วหลายเทื่อ แล้วก็เบิ่งจากงัวก็ทรงอ้วนขึ้นนะครับ แต่ว่ามีปัญหาว่างัวตัวนี้ยังมีอาการเป็นสัดเรื่อยๆนะครับ เป็นสัดเรื่อยๆ แล้วก็มีตัวผู้ทับ ซึ่งเป็นตัวพ่อพันธุ์คุมฝูงเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิเอาหมอมาตรวจลองเบิ่งนะครับ
มันเมื่อเมื่อออกมาเนี่ยมันสีใด บอกว่า
คุณเอเล่ล่ะ
ขุ่น
อืม
สีขาวขุ่น
คือที่ทะเลมัน
เออ
คือน้ำเชื่อมมัน
เป็นที่น้ำเชื่อ
ไหลจากก่อน หลังจากมันเพิ่ง
เติ้งมือเลย
ว่านนี่
หมู่บ้าน
ขึ้นอีกก็ดิแต่ก่อนมันก็เทิง
เออ พ่อมลูก
พอสิบมือขึ้น
พ่อมลูกมันบ่ดี
เซิ่งตลอดนะ
พ่อมลูกมันบ่ดี มันพ่อมลูกเงี้ยไง
ได้ติดยาก
เนี่ย อมลูก ใหญ่ ผสมกับงัว มันเป็นสีขาวๆวะ มันจะมีขาวสองอย่าง อย่างแรกพอตอกไข่ลงไปปั๊บ พวกเนี่ยสีสีไข่ขาวเนี่ยมันเป็นสีใสเลยดิบ่มีหยัง
อืม
บ่มีหยังตัวนั้นคือคือมดลูกน้ำเมือกปกติ ที่สองก็คือ ตอกไข่ไปปั๊บแล้วซีมีคล้ายๆครับ ตัวน้ำหนอง ติดออกมานำ
อืม
พวกนี้ พวกนี้คือมดลูกอักเสบ พวกนี้ ลูกใหญ่นะลูกใหญ่
จังไหนบ้าง ขึ้นดูตะดูเนาะ นอนอยู่เดียว แม่มันน้ำหา
กระปูน
มันต้องเข้ามานะแม่
Created with free version for non-commercial use.
ข้างหลังเนาะ ก้อนนั่น
บ่มีลูก บ่มีลูกเอ่อ โคมลูกใหญ่ มันได้ลูกตัวแล้ว
ลูกตัวนึงนี่
ลูกมันขายบ่
แต่ ลูกมันขายไปแล้ว
แต่ว่าแม่นี่ แม่นี่ฮอร์โมนบ่ปกติ มันสิ เอามือว่านเขียนมือว่านไว้เด้อ เขียนไว้อีกยี่สิบมื้อมันสิขึ้น
อืม
ถ้ายี่สิบมื้อขึ้นหรือยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมื้อขึ้นนี่คือรอบปกติ ตอนนี้ เราก็เบิ่งสีน้ำเมือกมันนำ น้ำเมือกมันสิมีสีสองอย่าง อย่างที่แรกคือตอกไข่ไปปั๊บ เอาสิเห็นสีใสเลย คือไข่ขาวนี่ เห็นปะยามเขาเหลียวเบิ่งสิบ่มีหยังปนเลย ตัวนั้นคือน้ำเมือกปกติ น้ำเมือกตัวที่สองก็คือ ก็คือ เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นน้ำเมือกที่ ติดเชื้อ คล้ายๆกับมีหนองอยู่ข้างใน มันก็สิขับออกมานำมีหนองนำ น้ำเมือก แต่ว่าเขาก็เบิ่งอาการแต่ว่าคอมลูกใหญ่อีหลีทีนี้ งัวจะ ตำที่ตำกี่เลยนะ ปกติ ปกติก็นิดหน่อย มือใหญ่
อืมแต่มันไงบ่ดีเนาะ
ก็บ่ดีครับ อันนี้มันออกลูกปั๊บบรรลุนี่เฮ็ด สอดยาไว้เฮ็ดยา ต่อไปโลด ถ้าสีเลี้ยงไว้ก็คือยี่สิบเอ็ดมื้อเบิ่ง แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นผมบอกแนะนำเนี่ยผมบ่อยากให้แนะแนะนำเอาไว้ เพราะว่าเขามันลูกไงให้แนวผสมผสมยาก